ว้าว
แซ่บแฮงอ่ะอิ๋ม ปาด นี่จ้าคุณผู้ชม กินหมูยอนำ
แซ่บคัก
กะหล่ำจ้า กินผักนำอิ๋ม ครับ
อุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
น้องอิ๋มจ้า
มาพอกันอีกแล้วเสียงแจวแจวฟ้าแฝดหน่อยน้องอุ๋มอิ๋มคนผู้หายใหญ่อีกแล้วเด้อจ้า
ก่อนอื่นนะจ้าผู้ใดที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่เด้อจ้าก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนแน่เด้อจ้า
ว้าว อุ้ยพอดีเลยอ่ะอิ๋ม <laughs> และมือนี้
แล้วมื้อนี้เฮาสองคนก็มาพร้อมกับเมนู
เฮาสองคนโอ้ย นี่เลยจ้า
ตำซั่วหอยเชอรี่จ้า
ว้าว แล้วก็สิมีผักต่างๆ แล้วก็สิมีหมูยอ แล้วก็สิมีหอยเชอรี่ แล้วก็สิมีขนมเส้นจ้า แล้วก็สิมีนี่เลยจ้า
จ้า อิหยังจ้ะ
แคบไก่จ้า <laughs> แมนจ้า
หนังไก่จ้ะ แจกจ้ะ
แจก <laughs> ใจร้อนจ้าอย่าใจร้อนจ้าอิม อ่ะจ้า
โอเคจ้า
ว้าวก็สันเฮามากินกันเลยเด้อจ้าว่ารสชาติสิเป็นจังไดอิมคุณซิมแล้วติ
ซิมแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
คือบ่ส่วนจ้ะแหน่ซิม นี่จ้าคุณผู้ชม
ว้าว
แซ่บแฮงอ่ะอิ๋ม ปาด นี่จ้าคุณผู้ชม กินหมูยอนำ
แซ่บคัก
กะหล่ำจ้า กินผักนำอิ๋ม ครับ
ว้าวแซ่บคักอะอุ้ม
หอยเชอรี่จ้ายำกรอบๆดีอีหลีจ้า
กรอบคัก แซ่บคักจ้ารสชาติจวดจ้าดอีหลี โอ้
อื้อหือ อืม แซ่บแห้งจ้า ลืมไปว่าเขารู้จักมึงนี่ <laughs>
แซ่บจนบ่ปากบ่เว้าจ้ะ ยั่วๆจ้า
อือหือ คือข้าวไงค่ะจ้า โอ้ ปาดผักกะหล่ำหนึ่งนะจ้ะหวานหวานจ้าย่ำหนึ่ง
ปาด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 
สวัสดีจ้าหนูเป็นลูกอีสานสิมาเว้าเรื่องตำนานของอยู่ของกิน แล้วเบิ่งที่หัวก็มียอดกระถิน อยู่ในน้ำในดินก็มีกุ้งหอยปูปลา
อร่อย
มาเด้อจ้าหนูสิพาไปลงทงอีแม่แล้วถือกระโปรงอีพ่อขับรถไถ
นี่จ้ะ ฟังเสียงเลยจ้ะ
มาหอดทงนาและจังแม่นกว้างไงเลี้ยวไปทางใดก็มีแต่แนวกิน
เสียงพอแล้วจ้ะ เสียงบกแล้ว
เหลียวเบิ่งหนองน้ำก็มีปลาคอใหญ่เหลียวเบิ่งไปทางกอไผ่หน่อไม้กะสั้นสังลาง มาเด้อจ้าหนูสิพาไปย่างย่างไป นำทางมีทั้งใหญ่ทั้งกระบอง
แกอิ่มไปลูก
ยังจ้า
ตอนนี้ล่ะก็ลาท้อ
อยากกินน้ำติจ้าแม่
อยากแล้วเนาะน้ำลายไหลๆอึกอะซิมน้ำจักตอนเลยนี่
<laughs> คุณผู้ชมจ๋ามีคนอยากกินน้ำนะจ้าก็คืออีแม่กับ พี่เพชรนะจ้าเฮาก็สิล่า ให้อีแม่มากินน้ำนะจ้าเพราะว่าอีแม่อายกล้องนะจ้า
แม่นแล้วจ้าแล้วสำหรับเมนูนี้นี่ก็ถือว่าแซ่บด้วยจ้า
แซ่บแห้งจ้าคุณผู้ชมกินกับผักกินกับนี่จ้าแคบไก่แซ่บแซ่บจ้า
<laughs> เก็บไก่จ้า <laughs> โอเคจ้าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดอีหยัง ให้เบิ่งหรือว่า
กินอีหยังให้เบิ่งกะ
กินอิหยังให้เบิ่ง
อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้เลยนะจ้า ก็สั่นสำหรับคลิปนี้มักบ่มักอย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องอุ๋มอิ๋มนำแน่เด้อจ้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนจ้า
มื้อนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย